Hi everyone ดูวันนี้กินตำลาวหอยโข่งดูแบบโอ้โหน้ำยังทะลัก อุปกรณ์ต้องพร้อมนะฮะ หอยโข่งตำลาวหอยโข่งนะคะ ดู จากรสชาติแล้วเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนี่ย แซ่บซีดแซ่บซีดขอน้ำปลาร้าหน่อย เปรี้ยว นัว มะละกอยังกรอบ อันนี้มีแต่เปลือก หอยหาย <laughs> หอยหายไปไหนเนี่ย กินหอยโขมเนี่ยต้องแถมที่จิ้มด้วยนะอันนี้พี่ไปซื้อที่จิ้มมาโอ้แต่ว่าหอยเขาก็แบบ จิ้มง่ายอยู่นะ จริงๆเดี๋ยวจะลองเอาส้อม จิ้มดูสิ กินกับส้มตำเป็นตำลาวหอยโขม แซ่บอยู่ ต้องกับน้ำปลาร้านัวๆ เส้นมะละกอ กับปลาร้า เนี่ย ปลาร้านัวแซ่บอยู่ออกแนวเปรี้ยวนะ แล้วก็น้ำมะนาวสดด้วย หอยโขมนึกว่าหอยเชอรี่ ทำไงถึงจะแงะมันออกมาได้นะ ซื้อส้มตำต้องแถมไม้จิ้มฟันด้วยนะเนี่ย จริงๆทุกบ้านก็น่าจะมี เรียกว่าอะไรนะ ไม้จิ้มฟันอยู่แล้วแต่เราอยู่ห้องพักอะก็จะไม่มีไม้จิ้มฟันให้แต่น้ำมะนาวเนี่ยน้ำมะนาวสดเลยแหละ นี่เธอ ตำหอยโข่ง ไม่เผ็ดมากกินได้เรื่อยๆคือมันแบบไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วมันก็กินแบบ อร่อยอร่อยอ่ะ ว้าว มันต้องกินกับน้ำปลาร้า คือหอยอ่ะ ซดกับน้ำปลาร้ามันจะนัว เส้นมะละกอหน่อยมะละกอนิด เนี่ย สมใจอยาก เปรี้ยวซีดดี ร้านนี้น่ะเขาใช้มะนาวสดจริงๆนะ มะนาวแท้อะ มันอร่อย มื้อเที่ยงแล้วเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ หอยโข่งหอยโข่ง ดึงออกยากอ่ะ กินก็มีความลำบากแล้วกินหอย กระเด็นเข้าตาพี่อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหน้ำหอยออก กินหอยบำรุงหอยนะฮะ แซ่บ วุ้นพี่นั่งกินสดน้ำได้ชิวๆเลย หอยใหญ่ดิอะ เดี๋ยวนางปิดแอร์ให้ด้วยนะเนี่ย เพราะไม่งั้นเสียงดังมาก เฮ้หอย อร่อย สดกับน้ำปลาร้านะ โคตรฟิน แซ่บ ชอบแบบแนวนี้แหละเปรี้ยว เผ็ดไม่มาก พอดี หอยโข่ง มันมีขี้มันด้วยเนี่ย ต้องขี้มันออกนะ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ โอ้ยฟิน อย่างฟินนะ เนี่ย แตกในปาก ถ้าใครจะสั่งนะชอบเส้นมะละกอด้วยทำแบบตำลาว ตำลาวหอยโขม มันฟิน แซ่บ ส้อมไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันจิ้มไม่ได้ หอยโข่งตัวใหญ่มากอะ ใหญ่ปะ ไม่คาวเท่าไหร่นะ โอเค มันไม่ออกมาทั้งพวงนะ เนี่ย ส้มตำ ที่ฉันฟิน ร้านที่พี่ซื้อมาคือร้านตำโปรด ส้มตำถือว่าใช้ได้แซ่บเลยแหละ นี่คือน่าจะเป็น signature ของร้านเขา ตำหอย หอยได้เยอะอยู่นะ พี่ควรจะแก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 ะแล้วก็แบบนั่งซดกินเลยทีเดียว แกะออกมาก่อน จะได้ไม่ขาดตอนเขาเรียก แกะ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 ออกมาให้หมด ดูดไม่ได้ <laughs> ต้องใช้ที่จิ้มอย่างเดียวอ่ะดูดไม่ได้ พี่มีไม้จิ้มฟันเลยสิ จริงร้านควรจะแถมไม้จิ้มฟันให้ด้วยนะ เผื่อคนแบบนั่งกินอยู่แบบต่างที่ต่างถิ่นหรือนั่งกินอยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องหายาก นัวนัวแซ่บอยู่แซ่บอยู่ เสียเวลาการแกะมาก <laughs> สวยเลยดีกว่า สุดโคตร สวยหอย เนี่ย แซ่บ แซ่บแซ่บ น้ำมูกไหลเลยอะ ต้องกินกับน้ำปลาร้าเนี่ย โคตรใหญ่อะตัวใหญ่ตัวเดียวเลยเนี่ย อย่างฟิน โอเค ไงก็ ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะถ้าใครอยากลองสั่งก็ลองสั่งนะตำโปรดในชุมแพ แซ่บปลาร้า อร่อยอร่อยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์ไปนะไปนะ แซ่บหลาย